ถัดมาครับครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ข้อที่เก้าของเรานะครับก็คือชื่อเรื่องว่าคลื่นนั่นเองนะครับ สำหรับเนื้อหาบทนี้เนี่ยว่านตามตรงมีเนื้อหาเยอะไหมเยอะมากนะครับนะเริ่มตั้งแต่พฤติกรรมคลื่นนะครับไปนู่นไปนี่ไปนั่นมา วี เอฟ lambda คืออะไรนะครับมีคลื่นตามขวางคืออะไรคลื่นตามยาวคืออะไรคลื่นกลคืออะไรคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไรนะครับเยอะมากตั้งแต่แรกแล้วและจากนั้นครับเราก็จะไปดูต่อนะครับที่เรื่องของเอ่อหลักการเกี่ยวกับคลื่นเนาะก็จะมีหลักการซ้อนทับใช่ไหมครับกับหลักการเลี้ยวเบนใช่ไหมของคุณฮอยเกนนั่นเองใช่ไหมครับจากนี้เราก็จะไปดูต่อที่พฤติกรรมของคลื่นก็จะมีเรื่องของสะท้อนหักเหแทรกสอดเลี้ยวเบนถูกไหมครับนะคลื่นเป็นบทที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดหนึ่งแต่สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเรียนเรื่องคลื่นไปแล้วเนี่ยเราจะทำข้อสอบในส่วนของแสงเชิงคลื่นได้ทำข้อสอบในส่วนของแสงเชิงรังสีและทำเสียงต่อได้ด้วยนะครับมันเป็นซีรีส์ใหญ่ครับเราจะไม่ต้องรู้ให้รอบด้วยเดี๋ยวรู้ข้อสอบในปีนี้กันหน่อยนะครับที่พี่เก็งมาให้นะว่าอันนี้น่าสนใจนะครับเริ่มนะตอนนี้ครับเราอยู่ที่เรื่องคลื่นนะครับทุกคนครับสำหรับข้อนี้เนาะอันนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับ A-Level ฟิสิกส์ปี สองห้าหกหก นั่นเองข้อเก้าของเราเราบอกว่าเรามีคลื่นผิวน้ำหน้าตรงนะครับเคลื่อนที่จากบริเวณ A เข้าสู่บริเวณ B และเกิดการหักเหโอเคชัดเจนไหมฮะเอาง่ายโอ้ชอบเลยอะถูกป่ะชอบไหมอ่านมางี้ปุ๊บรู้เลยนะครับเรื่องอะไรฮะเรื่องการหักเหจริงไหมก็ชอบเลยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวคลื่นเนี่ยมันจะมีมุมตกกระทบผมบอกด้วยนะใจดีมากนะครับมีมุมตกกระทบครับสามสิบองศาอันเนี้ยเรียกว่าเป็นเทต้า A ก็ได้จะ A ไป B อะนะงั้นก็ขอเรียกเทต้า A แล้วกันเนาะอ่าเป็นมุมหักเหนะครับเกิดขึ้นในตัวกลาง A และก็มุมหักเหเนี่ยเป็นเทต้าเอาโทษอันนี้มุมตกกระทบใช่ไหมเป็นเทต้า A เนาะและมุมหักเหตัวนี้ครับเดี๋ยวเรียกเป็นเทต้า B นะฮะเทต้า B เทต้า B เป็นเทต้าว่าง่ายๆไม่ไม่บอกนะกี่องศานะไม่บอกนะโดยบอกว่าบริเวณ A นะครับสันคลื่นที่อยู่ถัดกันเนี่ยมีระยะห่างสิบเซนติเมตรเฮ้ยรู้เปล่าเวลาบอกสันคลื่นถัดกันระยะห่างเท่าไหร่เนี่ยตัวแปรอะไรครับสันคลื่นถึงสันคลื่นเราเรียกว่าเป็นระยะห่างเท่ากับหนึ่งความยาวคลื่นนะครับหรือก็คือแลมด้านั่นเองงานตัวนี้ใส่ไปเรียบร้อยนะเอาให้เรียบร้อยเลยนะครับระยะห่างระหว่างสันคลื่นเราเรียกว่าเป็นแลมด้าเนาะทบทวนนะครับเผื่อใครจำไม่ได้นะครับเวลาเราพูดถึงคลื่นเนี่ยครับทุกคนครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะอันนี้วาดคลื่นก่อนนะกลัวมันจะวาดไม่สวยไงต้อง projection ก่อนนะฮะอันนี้คือเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ครบลูกอันนี้คือหนึ่งลูกใช่ปะอ่ะส่วนนี้เป็นเอ่อลูกกับอีกครึ่งลูกอันนี้ลูกครึ่งได้ไหมลูกครึ่งนะฮะแบบนี้นะลูกครึ่งที่ว่าเนี่ยครับเวลาเราวัดนะฮะจริงอยากได้สักหน่อยแป๊บนึงนะขอขอนี้ได้ปะอยากได้ขึ้นสองลูกไม่ใช่หรอกอันนี้ขึ้นสองลูกใช่ไหมครับนะถ้าเราอะครับไปวัดนะฮะระยะห่างจากสันคลื่นถึงสันคลื่นเนี่ยเราจะเรียกเป็นแลมอะไรแลมด้าได้ไหม เนี่ยสันถึงสันเนี่ยอันนี้เรียก lambda นะฮะหรือนะครับท้องคลื่นถึงท้องคลื่นเนี่ยก็เรียก lambda เหมือนกันนะหรือจริงมันมีตำแหน่งอื่นหลายๆตำแหน่งที่เรียก lambda ได้จริงป่ะใช่ไหมครับอย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ยจากเริ่มในไปถึงเริ่มเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ lambda ป่ะก็ lambda lambda นะครับนับได้หลายที่มากนะครับหลายที่จริงๆนะข้างบนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็ lambda เห็นป่ะเนี่ยหลายที่มากนะครับงั้นว่าตามตรงครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันอยู่ในข้อสอบถ้าไม่บอกว่าเป็นความยาวคลื่นตรงๆเขาก็จะบอกว่าเป็นระยะห่างระหว่างสันถึงสันท้องถึงท้องหรืออาจจะขี้โกงหน่อยแบบเป็นระยะห่างระหว่างสันถึงท้องสันถึงท้องก็ได้นะเพราะสันถึงท้องอะไรฮะสันถึงท้องมันก็ครึ่งหนึ่งป่ะถูกไหมฮะก็ lambda ส่วนสองไงจริงปะหรืออาจจะบอกเป็นอะไรอาจจะบอกเป็นระยะห่างระหว่างสันคลื่นสามลูกถัดกันสมมุติอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือสองลูกถัดกันน่ะมันคือเท่ากับหนึ่ง lambda จริงปะถ้าสามลูกถัดกันเป็นไงก็สอง lambda ก็หาได้จริงไหมใช่ไหมครับแบบนี้เอาข้อสอบได้นะครับนะเอามาหลอกนิดหลอกหน่อยเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วก็ข้อนี้ครับให้ lambda มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกว่าคลื่นเนี่ยมีอัตราเร็วนะฮะยี่สิบห้าเซนติเมตรต่อวินาทีด้วยเออเอออันนี้นี่คืออะไรครับอันนี้คือข้อมูลนะข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับณบริเวณ A เนาะอันนี้อยู่ใน A อยู่นะอันนี้ก็คือ วี เอ นั่นเองอ๋อแล้วบอกนะฮะอันนี้ วี เอ เนี่ยไอตัว lambda ที่เขียนมาอันนั้นก็คือ lambda A นะโดยบอกมาครับอะ theta B ที่บอกไม่ได้บอกมาแต่แรกเอาจริงบอกนะเห็นปะรู้ไหมเอ่ยไซครับ theta ให้ ศูนย์จุดหก นะฮะ cos theta ให้ ศูนย์จุดแปด นะครับเอาจริงอันนี้คือมุม สามสิบเจ็ด องศานะครับนะ theta B คือ สามสิบเจ็ด องศาแต่ไม่ต้องเขียนก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับรู้แค่ว่าไซเท่าไหร่เนี่ยพอแล้วโอเคปะนะครับถามว่าถ้าคลื่นเนี่ยคลื่นที่เข้าไปยังบริเวณ B B นะสันคลื่นที่อยู่ถัดกันครับจะห่างกันเนี่ยกี่เซนติเมตรอะถาม lambda B เนาะและถามอะไรอีกครับถามว่าคลื่นนะครับมีอัตราเร็วนะครับกี่เซนติเมตรนะครับต่อวินาทีอ่ะถามหาตัวอะไรถามหาตัว วี บี ด้วยเห็นไหมอ่ะถามหาทั้ง lambda ถามหาทั้ง V ซึ่งง่ายไหมฮะโคตรง่ายนะครับไม่ยากเลยง่ายมากง่ายมากครับง่ายมากใช้กฎของการหักเหเนี่ยทีเดียวจบแล้วนะครับใช้สูตรการหักเหทีเดียวจบเลยสำหรับข้อนี้เนี่ยเราก็จะมาลองตั้งสูตรกันง่ายๆสักหนึ่งสูตรนะครับมุมไม่ต้องหาแล้วนะมุมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับจบงานได้เลยเนาะก็เริ่มว่าจากนะครับจากนะอัตราส่วนระหว่างไซน์นะครับของมุม theta A นะหารครับด้วยอะไรฮะด้วยไซน์ใช่ไหมของมุม theta อะไร theta B เนี่ยมันต้องเท่ากับอะไรครับเท่ากับ lambda ไหมความยาวคลื่นเนาะในตัวกลาง A นะครับหารด้วยความยาวคลื่นนะครับในตัวกลาง B เท่ากับอะไรอีกฮะอัตราเร็วคลื่นใช่ไหมในตัวกลาง A นะครับแล้วก็หารด้วยอัตราเร็วคลื่นในตัวกลางอะไรตัวกลาง B จบแล้วแค่นี้ครับสูตรเราง่ายไหมง่ายมากนะครับพอรู้สูตรแค่นี้ปุ๊บยังไงต่อครับก็แทนค่าจบงานกันได้ไหมรู้เลยบ้างฮะเรารู้ค่าไซน์ทุกค่านะไซน์ theta A รู้ไหมครับรู้ดิถูกป่ะไซน์สามสิบองศาไงถูกไหมไซน์สามสิบครับใส่เข้าไปครับตัวนี้อ่ะเป็นไซน์นะครับนะอ่ะสามสิบองศาไซน์ theta B ฮะคือไซน์ theta ที่โจทย์ให้มาแล้วค่อยแทนค่ากันจากนั้นครับ lambda A เนี่ยโจทย์ให้มาไหมให้มาถูกไหม lambda A เท่าไหร่ครับสิบเซนอ่ะก็สิบเซนเข้าไปใส่สิบเข้าไปหารครับ lambda B ไม่รู้แต่อยากได้ก็ดีครับเดี๋ยวหาได้ถูกป่ะเนี่ยหาได้แล้วเนี่ยถัดมาครับ วี เอ ให้มาด้วยถูกไหมฮะให้ วี เอ มาด้วย วี เอ เท่าไหร่ครับ วี เอ เนี่ยยี่สิบห้าเซนติเมตรต่อวิอ่ะยี่สิบห้าครับ วี บี ไม่ให้มาซึ่งไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาได้ได้ไหมครับเวลาหาเนี่ยหาทีละคู่นะถูกไหมหาคู่นี้ก่อนได้ไหมครับเราจะหาตัว lambda B ได้เนาะไซน์สามสิบองศาเป็นหนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วนสองหารด้วยไซน์ B ไซน์ B เนี่ยศูนย์จุดหกนะครับจับเท่ากับสิบนะฮะอันนี้ระวังคิดเลขนิดนึงนะหารด้วย lambda อะไร lambda B อันนี้รู้เปล่าหนึ่งส่วนสองกับศูนย์จุดหกมันรวมมานะมันจะกลายเป็น หนึ่งจุดสอง นะอยู่ด้านล่าง หนึ่งจุดสอง ย้ายคูณสิบนะครับกลายเป็นสิบสองนั่นเองเรียบร้อยครับ lambda B เนี่ยออกมาเท่ากับสิบ สองเซนติเมตรครับเก็บไว้อ๋อจริงๆเรียกเก็บไว้เลยมันคำตอบว่าล่ะจริงปะตอบได้เลยฮะตอบได้เลยฮะหนึ่งคำตอบนะครับแบบนี้จากนั้นง่ายต่อครับจากนั้นดูต่อสิฮะถัดไปเนี่ยเราอยากได้ตัว วี บี ด้วยเราก็จับคู่ครับจับคู่ยังไงก็ได้แล้วแต่เพราะตอนนี้ lambda เราได้แล้วจริงปะถ้า lambda ได้แล้วเนี่ยจริงจับคู่นี้ก็ยังได้เลยถูกไหมใช่ไหมครับได้หมดได้หมดนะฮะแล้วแต่เรานะครับที่เรามาจับคู่นี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันถ้าเราจับคู่นี้ครับเราได้ว่าอะไรลองดูซิเราจะได้ว่าเดี๋ยวเราเอาสิบใช่ไหมตั้งเนาะหารด้วย lambda b ครับ lambda b หามาแล้วสิบสองเซนจะเท่ากับครับยี่สิบห้านะครับหารอะไรฮะหารด้วย วี บี ได้ไหมครับตามนี้เนาะซึ่งซึ่งซึ่งใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะระวังระวังนะคืออย่างอันเนี้ยเราสามารถที่จะเอาสองตัดได้แต่ไม่ต้องตัดก็ได้ถูกปะคือมันก็ไม่จำเป็นถูกไหมครับนะอ่ะอะไรตัดได้ก็ลองตัดแล้วกันนะฮะอันเนี้ยห้าตัดห้าได้อ่ะลองห้าตัดห้าก่อนเหลือห้าไหมเหลือสองไหมอ่ะเราสองตัดต่อสองตัดต่อครับเหลืออะไรฮะเหลือหก หก ห้า สามอะไรสามสิบจบงานไหม วี บี ครับออกมาเท่ากับสามสิบเซนติเมตรป่ะมันจะเซนติเมตรเนาะต่อวินาทีนั่นเองงานข้อนี้ของเราเนี่ยถือว่าจบไหมครับก็จบนะครับเราจะเอ่อเราจะได้ว่าความยาวคลื่นในตัวกลาง B คือสองเซนติเมตรต่อวิและก็อัตราเร็วคลื่นในตัวกลาง B คือสามสิบอ๋อตีพูดผิดใช่ไหมความยาวคลื่นในตัวกลาง B ครับคือสิบสองเซนติเมตรเฉยๆถูกไหมฮะไม่มีต่อวินะและก็อัตราเร็วคลื่นในตัวกลาง B ครับคือสามสิบเซนติเมตรต่อวินาทีนั่นเองอันนี้เราก็จบนะตอบข้อไหนครับตอบข้อสี่นั่นเองงานข้อนี้ของเราก็ถือว่าจบเรียบร้อยนะครับสำหรับข้ออะไรครับข้อที่เก้าเนาะซีรีส์คลื่นของเราเนี่ยครับเนื้อหาจริงเนี่ยมันจะมีเยอะแต่จริงเนี่ยไม่ได้ยากนะครับอยากให้เก็บไว้ด้วยมันจะมีบางอันที่หลายคนจะสับสนแล้วก็ไม่ค่อยชอบคือเรื่องการแทรกสอดแต่เอาเข้าจริงไม่ค่อยออกสอบหรอกมันจะไปออกที่เรื่องแสงเชิงคลื่นเนี่ยซะมากกว่าก็จบข้อเก้าครับเรื่องคลื่นของเราเรียบร้อยแล้วผ่านไปนะครับ